มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับของวันนี้นะครับซึ่งเป็นวัน พุธที่สี่
พุธที่สี่
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องราวของข่าวชาวบ้านและข่าวทางการบ้านการเมืองนะครับ ขอเริ่มต้นจากของข่าวชาวบ้านก่อนซึ่งเป็นข่าวชาวบ้านที่ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
คือมีคนเข้าไป พูดง่ายว่าเหมือนกับเป็นการโจรกรรมชิงทรัพย์
อือฮึ
ภายในภายในร้านค้าซึ่งเป็นร้านค้าชุมชน ซึ่งก็เจ้าของร้านก็เป็นคุณยายคุณตาคุณยายอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็คนที่เข้าไปชิงทรัพย์นี้ก็คงจะประมาทคิดว่าอายุมากแล้วก็คงจะหมดน้ำยามีแต่ข้าวปุ้นอะไรประมาณนี้ครับแต่ที่ไหนได้ครับปรากฏว่าคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าปีครับสู้กับคนร้ายครับ
อือฮึ ปึ้งปังอยู่เลยนะครับ
เรียกว่าชกหน้าคนร้ายจนกระทั่งคนร้ายนี่ครับหนีเตลิดเปิดเปิงครับแต่ก็ยังสามารถคว้าเงินไปได้นะครับนี่เป็นประเด็นร้อนฮะคุณชลทิศครับวัยเจ็ดสิบสามปีใกล้เคียงกับคุณชลทิศเลยนะครับ
ครับ ครับ นั่นสิครับ แล้วทีนี้ ผมยังหาข่าวไม่เจอนะ <chuckles>
ครับ คุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีนะครับได้มีการชกโจรชก กระเป๋าเงินนะครับ
เออครับเจอแล้ว
ภายในร้านซึ่งเป็นร้านค้าขายของชำนะครับอยู่ที่ในส่วนของทางด้าน ข่าวคราวนี้นะครับ
ครับ
ครับคุณชลทิศยังหาไม่เจอนะฮะ
ยังหาไม่เจอนะครับ
ครับผมครับ
เออ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมค่อยๆหา
เอานะครับเจอแล้วครับนะครับ
ครับ
เอา กว่าจะหาคุณยายเจอนะครับ เอาไปฟังรายละเอียดข่าวนี้กันนะครับ จากทางมติชนออนไลน์นะครับ ในเรื่องของยายวัย เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ชกโจร ฉกกระเป๋า ฉกกระเป๋าเงินนะครับ โอ้โห นะครับ คุณยาย แก่แต่อายุนะนะครับ แต่ร่างกายและจิตใจยังแข็งแรงทีเดียวนะครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ ร้อยตำรวจเอกสุธรรมดีราชรำนะครับ รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าชิงทรัพย์ที่ร้านขายของชำนะครับ ของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลอีสาน อีสานเขตนะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ไปที่เกิดเหตุพร้อมชุดสืบสวนนะครับ พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ สิบสอง ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำนะครับ พบนางเสวียน ประสงค์ทรัพย์นะครับ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี และก็นางสำ สำเรียงประสงค์ทรัพย์ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี โอ้โห นะครับ อย่างกับเป็นเรื่องทั้งคู่เลยนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลอีสานเขต เจ็ด สมัย สอง นะครับ สามีภรรยาของเจ้าของร้านรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ โดยนาง โดยนางเสวียนนี้นะครับ พาเจ้าหน้าที่ไปที่ ไปชี้จุดที่คนร้ายกระชากกระเป๋าภายในร้านนะครับ ซึ่งในกระเป๋ามีเงินกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่คาดว่าคนร้ายน่าจะได้เงินสดไปประมาณ สามพัน บาทนะครับ พร้อมกับให้การกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตนเองนะครับ ก็ขายของอยู่กับสามีนะครับ อยู่กับสามีสองคนนะครับ ก็คือรวมกันสองคนนะ ไม่ใช่สามีสองคนนะนะครับ ช่วงเกิดเหตุนะครับได้มีผู้หญิงรูปร่างท้วมผิวขาว สวมหมวกไอ้โม่งสีดำคลุมใบหน้านะครับทำทีจะมาซื้อของนะครับเวลานั้นนะครับเวลานั้นเองนะครับตนกำลังเอาเงินใส่กระเป๋าที่มีอยู่กว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับออกมานับจึงเอาเงินใส่กระเป๋าคืนนะครับเพื่อที่จะไปขายของให้ลูกค้าก่อนนะครับ จากนั้นหญิงคนดังกล่าวนะครับคาดว่าอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับได้เดินทางมาได้เดินมานะครับแต่ไม่เลือกซื้อของนะครับกลับเดินเข้ามาหยิบกระเป๋าเงินของตนเองที่วางไว้บนโต๊ะดื้อๆเลยนะครับตนจึงยื้อแย่งนะครับยื้อแย่งกระเป๋ากับคนร้ายนะครับใช้มือซ้ายดึงกระเป๋าแย่งนะครับแล้วใช้มือขวาต่อยเข้าที่ใบหน้าคนร้ายแบบไม่ยั้งอืมนะนะครับ ส่วนสามีนะครับส่วนคนสามีที่อยู่ที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
โอ้ให้กำลังนะครับ คือ
ตกใจนะครับเห็น
มีมีสามีเอาไว้ดูเฉยๆนะฮะไม่ได้ช่วยปกป้องอะไรเลยนะครับ
ครับเห็นภรรยางำสามีนะครับสามีก็เลย
ดีไม่ดีสามีไม่ร้องว้ายนะครับช่วยด้วยครับไม่ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
เออนะ ไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับ
อ่า
นะครับ หลังจากที่ยื้อกระเป๋ากันอยู่ประมาณสองนาทีนะครับกระเป๋าเงินก็หล่นลงพื้นนะครับตนได้คว้ามือคนร้ายไว้นะครับแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งกระชากกระชากหมวกไอ้โม่งนี่แหละออกติดมือมาด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเห็นกระเป๋าเงินหล่นอยู่บนพื้นนะครับจึงรีบคว้ากระเป๋านะครับทำให้คนร้ายรีบ ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับหลบหนีไปนะครับซึ่งคาดว่าคนร้ายจะได้เงินติดมือไประหว่างยื้อแย่งกันอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นางสังเวียนนะครับคุณยายนี้ก็เล่าต่ออีกนะครับว่าที่ผ่านมานะครับตนเคยถูกคนร้ายขโมยเงินในร้านแล้วสองครั้งนะครับครั้งนี้รุนแรงกว่านะครับ เพราะเดินไปหยิบกระเป๋าเงินต่อหน้าต่อตานะครับเพราะคงคิดว่าตนจะไม่สู้นะครับแต่ถึงวินาทีนั้นไม่ได้คิดอะไรละคุณยายบอกนะครับ
อือหือ ก็เสียดายเงิน
รู้เพียงแค่นะครับที่ได้เงินจนลืมชีวิตตัวเองนะ
ฮะ
ครับแต่ก็แกร่งจริงนะยายนี่แกร่งจริงนะครับ ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ช่วงวินาทีนั้นนะครับ รู้เพียงว่าถูกรังแกนั่นก็สู้ตามสัญชาตญาณโอ้โหนะนะครับเจ็ดสิบกว่าในสัญชาตญาณแรงอยู่นะ
ครับ
นะครับจนคุณสามีไม่กล้าที่จะออกมาช่วยนะครับ
สามีก็ตกสะเพออยู่นะครับ
ตกสะเพออย่างหนักเลยนะครับ
ก็เรียกว่าผู้หญิงกลับตั้งสติได้ดีกว่านะครับ
อือหือ
ก็มีสามีเอาไว้คอยเป็นเชียร์กำลังใจ
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
ไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้ปกป้องฝ่ายหญิงไม่ได้นะครับ ผมก็อายุมากแล้วนะ
อ่า
ฝ่ายภรรยาก็เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสามสามีก็คงไม่ต่างกันนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อถามสามีว่าเออถ้าเผื่อมีรถมีรานี่จะไปซ่อมแซมที่ไหนนี่สามีอาจจะพอนึกออกนะครับ
อืม
อาจจะแนะนำภรรยาว่าถ้าเผื่อต้องการประหยัดก็ต้องไปที่นี่เนี่ยห้างหุ้นส่วนจำกัดทางด้านอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับเพราะว่าเขาเองก็มีความพร้อมนะฮะในแง่ของที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านเครื่องมือครบครันทันสมัยและช่างเองก็มีฝีมือพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องนะเรียกว่าหนักเบาเราซ่อมได้ซ่อมได้ทุกอาการครับ แต่ที่สำคัญคือราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าการให้บริการนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์แต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นเขาเองก็ยังรับอัปเกรดรถของคุณเพื่อเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยอะไหล่และก็อุปกรณ์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ที จี เอ็ม หรือว่าจะเป็นโช้ค Profender น้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่อเมรอนช่วงล่าง ที อาร์ ดับเบิลยู ครับไม่พอเขายังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับทั้งระบบ แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ถือว่าเป็นบริเป็นศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบกครับไปได้เลยนะฮะอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ
ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงนะครับที่ผลิตโดยคนไทยนะครับถือว่าเป็นลูกบอลอัจฉริยะนะครับที่ดับเพลิงโดยอัตโนมัตินะครับเป็นลูกบอลไม่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือว่าแขวน Elite Fire ไว้ในจุดที่สุ่มเสี่ยงนะครับถ้ามีเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับ
ครับ
Elite Fire เมื่อเจอความร้อนนะครับก็จะระเบิดตัวเองออกมานะครับก็สารเคมีที่อยู่ข้างในนะครับก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับคุณผู้ฟังนะครับหน่วยงานราชการหน่วยงานภาคเอกชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่ออฟฟิศที่สำนักงานของคุณนะครับตรงมาที่เลยนะครับโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับกับลูกบอล Elite Fire นะครับลูกบอล ที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเพราะว่าลูกบอล Elite Fire นี้นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ คนไทยภาคภูมิใจนะครับสามารถทำงานด้วยตัวเองนะครับเมื่อเจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองออกมาทันทีนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากจะได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปเป็นยามป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่ออฟฟิศของคุณนะครับมาซื้อได้เลยนะครับโทรศัพท์มาหาเรานะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามครับ
ครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับถ้าเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นนะครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำนะครับให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าและก็ยังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนได้ด้วยเป็นเลนกระจกเลน multi-close หรือว่าจะเป็นเลนเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะเลน progressive นะครับ
ครับ
และก็รวมทั้งในส่วนของกรอบแว่นตาที่มีให้เลือกอย่างมากมายด้วยสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับสามารถที่จะเลือกได้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้